ทุกคนก็ต้องยกมือไหว้ ADBIG ADBIG ในตำนาน เสียงคำเขาคือพลังงาน จอใหญ่การ์ดจอแรง CPU โคตรเทพฮาร์ดดิสก์ความจุเยอะเกมเมอร์ต้องเซไม่มีใครเทียบ ADBIG คนนี้จัดให้จัดให้ทุกคนต้องมีแสงไฟสะท้อนเขียนบทไฟ RGB เสียงพัดลมหมุนลมพัดเหมือนวิ่งฟรี เข้ามากับพลังไม่เคยหยุดจัดให้จัดให้เขาพร้อมสุดๆจัดให้จัดให้เสียงคำนี้ดังลั่นไหวจัดให้จัดให้ทุกคนก็ต้องยกมือไหว้ ADBIG ADBIG ในตำนาน เสียงคำเขาคือพลังงาน ADBIG ตำนานไม่ลบหาย เสียงเขาอยู่ในใจไม่เสื่อมคลายจัดให้จัดให้ตลอดกาล ADBIG ADBIG จักรวาลของคุณ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีกันทุกคนนะครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิรุณกันอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาเกริ่นกันเลยดีกว่าคุณอาม สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีกันนะจ๊ะทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ADBIG แล้วก็แน่นอน วันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาพูดกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวของคอมสุดคุ้มกันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงกันนั้น เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์กันก่อนใน Facebook และใน YouTube ตอนนี้มีใครมาดูกันอยู่แล้วบ้าง คอมเมนต์กันหน่อยภาพและเสียงเป็นอย่างไรมากันเลยนะครับ มาดูกันแล้วก็เรื่องของปัญหาคอมนะวันนี้เรามาตอบปัญหาคอมกันให้ด้วยสำหรับทางบ้านละกันนะครับ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แต่ก่อนอื่นนะ ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะเช็คเสียงเช็คภาพกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะขอสักเสียงให้คุณอาร์มนี่วันนี้เรามีคน control live stream ให้ด้วยฮะมันละงานนี้มันเขาแน่นอนเอ้ย <laughs> เอาพอแล้วเหรอกำลังมันเลย อ๋อโอเคโอเคนะฮะเดี๋ยวเราต้องจูนกันพอสมควรนะแต่ว่ากลับมาอีกครั้งกับเสียงเอฟเฟกต์นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเสียงนักคอมเฮ้ย <laughs> พอแล้ว <laughs> มันเหลือเกินนะครับสวัสดีภาพเสียงโอเคนะคุณวรพงศ์นะครับ เริ่มต้นกันนะครับสำหรับคนที่ กำลังเงินเดือนกำลังออกแล้วกันกระเป๋าตังค์กำลังร้อนนะครับแน่นอนว่าช่วงนี้ เรื่องของคอมพิวเตอร์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ ทุกบ้านต้องมีแล้วกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะกำลังเล็งจะซื้อกันอยู่หรือซื้อไปแล้วก็ตามทีนะครับแต่อยากจะมีเครื่องใหม่หรืออยากจะอัปเกรดต่างๆเราก็มีมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นแคมเปญจากทาง Speed X ADBIG แล้วก็เป็นเรื่องของ Power Mall กันด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณอาร์มขึ้น Artwork ให้ดูกันหน่อยนะครับ Power Mall นี่เลยเป็นแคมเปญ Power Mall Electronica Showcase นะครับซึ่งเขาจะจัดที่ MCC Hall ของ 2 ห้างด้วยกันนะครับนั่นก็คือที่ The Mall บางแคนะ The Mall บางแคที่จะแคร์บางคนเอฟเฟกไม่มาฮะเอฟเฟกไม่มาฮะ <laughs> โอ้โห delay มากเอฟเฟก นะ The Mall บางแคนะฮะแล้วก็ The Mall งามวงวานนะครับนะซึ่ง The Mall งามวงวานก็ใกล้ๆบ้านเราเลย The Mall บางแคก็ใกล้ๆบ้านเราเช่นกันนะครับ The Mall งามวงวานก็ แน่นอนเป็นแหล่งรวมของวินรถตู้การเดินทางต่างๆในย่านนนทบุรีนะอยู่ใกล้ประชาชื่นแล้วก็เดอะมอลล์บางแคนี่ก็ล่าสุดน่าจะมีรถไฟฟ้าผ่านแล้วใช่ไหมคุณวา เดอะมอลล์บางแคมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เป็น BTS
อืม
BTS ด้านหน้าเลยนะครับ เดินทางสะดวกแน่นอนแล้วก็ วันนี้เราก็จะมีคอมให้ดูกัน4เซตรวมกับโน้ตบุ๊กอีก1เครื่องในราคาพิเศษ นะฮะ งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับไปจนถึง4สิงหาคมนะครับเรามาดู detail เรื่องผ่อนกันก่อนดีกว่า ถัดหน้าถัดไปไปเลยมาไหมฮะ cursor นี่เลย ผ่อนนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีแคมเปญอยู่2แบบนะครับก็คือ1คือผ่อนและ แบ่งจ่าย 0% ได้นะครับมี4เดือน6เดือนต่างๆตามบัตรเครดิตที่ร่วมรายการเพื่อนๆก็สามารถไปเช็คบัตรกับทางFacebook ของทาง Speed Computer และ Speed Gaming กันได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ เงินคืนนะครับสูงสุด 20% ตามแต่ละบัตรนะครับเป็น Cashback เนาะ ซึ่งนอกเหนือจากการผ่อนนะที่เราสามารถไปผ่อนหน้าสาขากันได้แล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดครับไม่สะดวกเดินทางไป ก็สามารถที่จะ สั่งผ่านออนไลน์ได้นะครับผ่านทาง Facebook ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาแนะนำให้ก็คือ Facebook Speed Gaming แล้วก็ Speed Computer อันนี้คือ detail อ่ะถัดมาเลย ถัดมาก็จะเป็นสเปคแรกที่พามาดูกันนะครับสวัสดีนะฮะคุณสกลรัตน์นะฮะมีอะไรมาขายครับวันนี้นี่เลยมานำเสนอฮะช่วย Speed เขาขายหน่อยผมมาเป็นคนจัดสเปคภาพรวมให้แล้วก็ให้ Speed มาช่วยประกอบขายนะครับอย่างตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ในราคา 29,990 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ RTX 5060 Ti นะมาพร้อมกับตัว CPU i5 14400F นะครับเมนบอร์ดเป็นตัว Prime นะฮะ B760 A DDR5 RAM 4 แถว แล้วก็ RAM นะครับเป็น 32 GB ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าราคามันอาจจะสูงกว่า commart แต่ถ้าเทียบกับราคาที่อยู่ข้างนอกงานแล้วกันนะครับ ราคาดีมากแลกซื้อส่วนลดต่างๆมากันครบมากำคลันเลยนะอันนี้เป็นชุดระบายความร้อนที่มีมาให้คุณวา test มาแล้วก็ถามว่า sink เดิมใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ร้อนหน่อย
ใช้ได้ครับ แต่ร้อนหน่อยไม่หน่อยล่ะร้อน
ก็พอสมควร
พอสมควร
คือถูกออกแบบมาให้ใช้ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนก็ดีกว่า
ใช่
ถ้าเปลี่ยนก็ดีกว่าเนาะก็จะเป็นราคา 29,900 บาท ขออภัย 29,990 บาท แล้วก็แถมชุดนงชุดน้ำกันด้วยนะครับตัวนี้ 29,990 นะจุดเด่นคือเล่นเกมดีนะครับการ์ดจอเป็น RTX 5060 Ti นะครับสำหรับตัวอื่นๆนะก็จะมีเรื่องของการผ่อนต่างๆแล้วก็มีโปรโมชั่นนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้สิเดี๋ยววันศุกร์เราจะไปไลฟ์ดูให้อีกทีนึงสำหรับสินค้าอื่นๆที่นอกเหนือจากวันนี้ที่เราเอามาโชว์กันนะครับทางบ้านสวัสดี ที่งานจ่ายด้วย QR พร้อมเพย์ได้ไหมครับสามารถทำได้นะครับเอฟเฟกต์ต้องมาแล้วจังหวะนี้ <laughs> ดีดีดีนะศูนย์ศิริกิติ์เราอาจจะยังจัดไม่ถึงศูนย์ศิริกิติ์นะฮะเพราะว่ารอบนี้เรามา collab กับเดอะมอลล์ไงก็เลยแน่นอนว่ามีที่ MCC Hall ทั้ง2สาขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งนะครับหลังจากจบโปรเจกต์นี้ก็ไปต่อเนื่องกันได้แต่ณตอนนี้มันช่วงสิ้นเดือนนะฮะใกล้ต้นเดือนแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มๆแบบนี้อ่ะเราไปกันต่อเลยฮะกับอีกหนึ่งเซตอันนี้ก็จะเป็นเซตที่หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเซตนี้เนี่ยจะเป็นตัวเซต2ซึ่งจุดเด่นของมันคือการ์ดจอนะครับเป็น 5060 Ti RAM 16 ย้ำนะ RAM 16 GB แล้วก็จะมีเมนบอร์ดเป็น B760M นะครับ RAM 32 SSD 1 TB นะครับ PCIe 4.0 แล้วก็ตัว Power Supply 750 วัตต์เท่ากันนะแลกซื้อชุดนงชุดน้ำต่างๆได้กับราคา 32,990 บาท ซึ่งตัวนี้คุณก็จะผ่อนได้ คุณก็จะใช้ cashback ได้เช่นกันณตอนนี้ซื้อได้เลยที่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือ The Mall งามวงวาน The Mall บางแคนะครับ แล้วก็ทางออนไลน์ผ่านทาง Speed Gaming เนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยโหโหดมากเลยฮะ โหดมากจนต้องมีเอฟเฟกต์เลยฮะ ตอนนี้ เหมือนใครดูซูเปอร์แมนแล้วมั้งเหมือนผมสั่งลิงอ่ะดูยัง ลิงที่แบบในเจมยังไม่ดูเหรอ
อ๋อดูแล้วดูแล้ว
ซูเปอร์แมนภาคใหม่นะฮะที่ต้องสั่งลิงให้ลิงมันกดอ่ะประมาณนั้น
IO อ่ะ
IO ประมาณนั้น เดี๋ยวเราเอาไปบวกกับ IO ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้ไหมเอาเนี่ยเอฟเฟกไปกดใส่มันเลยหมั่นไส้นะฮะโอเคก็ ตัวนี้ 32,000 กด
พูดถึง พูดถึง ฝั่งเพื่อนบ้าน
อ๋อฝั่งเพื่อนบ้านต้องยังไงฮะ ขออีกสักที ต้องขยี้ต้องขยี้นะฮะ สรุปเอฟเฟกต์เราเสียงเข้าอยู่เนาะทุกคนเข้าแหละไหนลองกดอีกทีดิ ต้องอย่างนี้มันกันไป นะฮะสเปะสปะมากเลยนะมือใหม่มือใหม่นะฮะสำหรับมือใหม่กดเอฟเฟกต์อ่ะตอนนี้ 32,990 บาทเนาะซึ่งก็แน่นอนนะครับ5060 Ti RAM 16 ตัวนี้ก็ 17,000 18,000 กันแล้วสำหรับตัว การ์ดจอนะครับ CPU เป็น i5 ขยับมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลือกการ์ดจอเองได้ สำหรับ X3D นะฮะ X3D 9800 X3D นี่ 32990 ตัวนี้จะเลือกทั้งการ์ดจอเองได้เลือก cooling เองได้มีรีวิวกันไปแล้วทั้งจัดให้เนาะสัญจรเอ่ยสัญจรนอกสถานที่มี detail ต่างๆพอสมควรเลยแต่วันนี้เราก็มาย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็จะมีตั้งแต่ 5070 5070 Ti 5060 Ti กันนะตัวนี้เป็น X3D เลือกชุดน้ำได้เลือกซิงค์ลมได้นะครับแรม32 เมนบอร์ดเป็น B650M Wi-Fi นะครับแล้วก็ Power Supply 850 วัตต์ เคสเป็น Neville 2851M มีรีวิวอยู่แล้วนะครับใน Facebook ก็ไปดูกันได้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น 5060 Ti RAM 16 เช่นกันแต่รอบนี้จะเป็น Ryzen 5 7500F นะครับเมนบอร์ดเป็น B650M A2 นะ SSD 1 TB RAM 32 GB ใส่ชุดน้ำต่างๆมากันครบเลยอ่ะเดี๋ยวให้คุณอาร์มพาไปดูโน้ตบุ๊กกันหน่อยเร็ว สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่มีมาเช่นกันนะครับยังไม่จบยังไม่จบ ในสไลด์ ตอนนี้ หล่นแล้วฮะ โอเค นี่ สำหรับตัวนี้ MSI Thin นะ15ซึ่งตัวนี้จะได้การ์ดจอ RTX 3050 นะเป็น Intel Core i5 นะครับ73 RAM จุกๆไปเลย16 GB ในราคา 29,990 นะ SSD มีมาให้ครบนะครับ Windows มีมาให้ครบจัดได้ที่ทั้งบางแคจัดได้ที่ทั้งงามวงวานถึงวันที่4สิงหานี้เลยนะครับอ่ะ เรามาดูเครื่องกันดีกว่าฮะคุณวาครับผมต้องรบกวนคุณวาแล้วเอาเครื่อง X3D ก่อนเลยดีไหมนะ X3D ก่อนเลยเครื่องใหญ่สุด ระวังหลังนะฮะ ระวังสะดุดนะฮะไม่งั้นวันนี้เราจะ อดดูอ่ะนี่ตัวเครื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ หลายๆคนน่าจะอยากได้กันเพราะว่า ราคาดีมาก เป็นอะไรที่สุดเลยนี่ข้างในนี้เดี๋ยวถอดกระจกให้ดูกันด้วย สเปคคือ the best เลยนะครับ อึชนี่ฮะสำหรับ โอ้โหสไปเดอร์แมนเอ้ยสไปเดอร์แมนก็มาจังหวะนี้ จริงๆสไปเดอร์แมนต้องพุ่งเข้าจอแล้วจังหวะนี้ อันนี้เป็นชุดน้ำที่เขาใส่มาให้นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่แลกซื้อแต่ว่าเขาอยากจะให้เห็นถึงศักยภาพนะเป็นชุดน้ำมานะครับการ์ดจอเป็น 5060 Ti แล้วก็แน่นอน จัดเต็มในเรื่องของ การ เล่นเกมได้การทำ stream ต่างๆได้สบายๆตัวนี้ ให้ดูกันเป็นน้ำจิ้มสำหรับ X3D นะครับสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณอาร์มพาไปดูหน่อย สำหรับสเปคของเครื่องนี้เป็น X3D ตัว 29,000 นะฮะคุณอาร์มก่อนอื่นคุณต้องสลับซีนก่อนฮะ ตัว 29,000 อีกอันนึงเป็นเซต3เซต3อ๋อไม่ใช่ 29,000 ขอโทษ 32,000 32,990 เนาะ 32,990 นะครับ สำหรับตัวนี้นะ X3D นะครับซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะแลกซื้อการ์ดจอกันได้ คุ้มๆกันเลยสำหรับตัวนี้ นี่ก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับตัว X3D อ่ะถัดมา นี่ ถัดมาคุณวาเดี๋ยวเอาเอ้ยตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้อยู่ข้างล่างพอดี หน้าตามันก็จะเหมือนกัน โอ้ย นี่ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลยทั้ง ตัวสเปคที่ 1กับสเปคที่2นี่สเปคที่1สเปคที่2แล้วก็สเปคที่4นะฮะนี่ฮะเหมือนกันหมดเลยในเรื่องของหน้าตาก็คือ base เดียวกัน 5060 Ti เหมือนกันแต่ต่างกันที่เป็นตัว RAM 16 GB RAM 8 GB และ CPU เป็น Ryzen 5 กับ Core i5 นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ใครที่อยากจะได้คอมเล่นเกม แต่อยากจะเลือก CPU ทั้ง Intel ทั้ง AMD หรือแม้แต่การ์ดจอต่างๆ คุณก็เลือกได้เลยนะครับมีให้เลือกกันแบบ จุกๆนะ3เซต3ราคา เซ็ตถือว่าแจ่มราคาถือว่าดีนะครับ5060 มีโปรโมชั่นในงานไหมอย่างที่แจ้งไปนะคุณปลั๊กนะเดี๋ยววันศุกร์ นะครับเราไปไลฟ์ให้ช่วงเที่ยงนะรอติดตามกันได้ ตัวนี้ก็ชุดน้ำ พร้อม มีให้เลือกซื้อมีให้ประกอบกันจะใช้ซิงค์เดิมก็ได้ถ้างบไม่ถึงแต่ถ้าแนะนำก็ใช้ซิงค์ลมเพิ่มหน่อย1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะสวยมากเลย คุณอาร์มฮะเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วคุณกดเอฟเฟกต์เลยนะ
ครับ
3 2อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่คนเดียวเนี่ย ขออีกที
ดีเลยไหมเนี่ย
delay นิดหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับอีกหนึ่งเซต ทั้งเซต4อ่ะ32990เดี๋ยวย้อนกลับไป ในตัวเซต3เซต2และเซต1นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่เป็น 5060 Ti RAM 16 i5 นะครับ ตัว RAM 32 แล้วก็อีกเซตหนึ่งเซตที่2นะครับก็จะเป็น Core i5 เช่นกันนะครับแต่การ์ดจอเป็น 5060 Ti RAM 16 GB นี่ ประมาณนี้สำหรับตัวเซตนะครับใครมีคำถามข้อสงสัยก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากคุณวาหน่อยอันนี้ ระหว่างนี้ มีคำถามไหมจ๊ะจากทางบ้านนะฮะแอดหนึ่งบอกว่า ทำการบ้านมาดีสำหรับเซตนี้แจ่มๆกันเลยย้อนดูทวนสเปคกันหน่อยแล้วกันคุณอามตั้งแต่อันหนึ่งเลย สำหรับเซตหนึ่ง นะครับ จึงก็จะเป็นตัว 29,990 เนาะตัวนี้ก็จะเป็น i5 74 RAM 32 นะครับกับฝั่งของ การ์ดจอ 5060 Ti RAM 8 นะฮะถัดไปเซตที่2ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 5060 Ti RAM 16 นะครับ Core i5 14 400F นะแล้วก็ RAM 32 SSD 1 TB แลกซื้อต่างๆได้นะครับอ่ะถัดไป อันนี้จะเป็น X3D นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะนำเสนอ 32,990 RAM 32 นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย เน้นเรื่องความโหดของการ์ดจอที่เลือกเองได้ 5070 5070 Ti 5060 Ti 16 GB ก็เลือกได้ หรือจะใส่ตัวอื่นที่มีขายในหน้าร้านในขณะนั้นก็ได้นะครับชุดน้ำต่างๆมีให้2ตอน3ตอนซิงค์ลมมีให้เลือกซื้อกันได้นะครับเป็นเซต3แล้วก็อีกสุดท้ายเซต4นะครับก็จะเป็นตัวที่ แจ่มไม่แพ้กันนะครับเป็น Ryzen 5 ตัวนี้เป็น 7500F การ์ดจอ 5060 Ti RAM 16 GB แลกซื้อชุดน้ำแลกซื้อซิงค์ลมกันได้ในราคาดีๆแบบนี้แล้วก็ยังไม่พอครับยังมีตัวโน้ตบุ๊กกันด้วย โน้ตบุ๊ก 29,990 ในตัว MSI Thin 15 นะ B13 UC ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย เป็น โน้ตบุ๊กสายทำงานราคาคุ้มๆนะครับและแถมแรม total ทั้งหมดแรมที่จะได้เป็น 16 GB กันเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้งานนี้คุณซื้อได้นะครับที่ The Mall Life Store บางแค แล้วก็ The Mall Life Store ในฝั่งของงามวงวาน The Mall งามวงวานว่าง่ายๆนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมเสาร์อาทิตย์ก็ไปซื้อได้นะครับที่ในโซนของ ตัวอะไรนะ
MCC Hall
MCC Hall นะครับที่ Power Mall Electronica Showcase ก็จะมีบูธ Speed Gaming กันอยู่ก็ซื้อได้หรือใครสนใจสั่งทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับออนไลน์ก็จะมีเป็น Speed Gaming และ Speed Computer ทักหาเขาได้เลยนะครับใครมีคำถามข้อสงสัยไหมเอ่ยก่อนที่เราจะปิดไลฟ์กันไปวันนี้เรามาไลฟ์กันแบบสั้นๆนะครับพอให้ทุกคนได้เห็นกันว่ามีเซตอะไรยังไงกันบ้างและเดี๋ยวเราจะไปหน้างานกันนะครับใน วัน ศุกร์นะเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าแล้วกันนะครับที่ ADBIG จัดให้จัดให้และจัดให้อันนี้เป็นจัดให้สัญจรนอกสถานที่นะครับใครที่สนใจก็ไปจัดหากันได้เลยนะกับคอม ทั้ง4เซตโน้ตบุ๊กอีก1ตัวรวมถึงใครที่อยากจะจัดสเปคเองต่างๆก็ไปกันได้ราคาดีๆดีๆจริงๆนะฮะมีแลกส่งแลกซื้อต่างๆกันได้นะฮะจังหวะนี้ก็เอฟเฟกต์ต้องเข้าแล้วฮะ โอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
ตำนานเดินมา เขาคือ ADBIG นักจากสเปคคอไม่มีใครติด เสียงเขาดังลั่นเหมือนฟ้าผ่าใจ ทุกคนร้องไป